ดอกงามกำลังบาน สวยมากเลย สวยมากเลย เห็ดหน้าแร่ โอ้สวยมากเลยมีอัน ดอกนะมีเจ้าของจองด้วยแต่ นี่มันสวยมันยังใหม่อยู่ มันยังบ่ทันได้กิน ไปหากินดอกไม้เด้อ คุณนะมันกินล้มเต็มอยู่ เน่าเต็มอยู่ เต็มป่าอยู่ค่ะ เพียเต็มอยู่มันเน่านะพี่น้องนี่แสดงว่ามันขึ้นเมื่อวานนี้วันก่อนนี้เมื่อวานนี้ที่เราไม่ได้มา เขามาเอาดอกตุ้มๆ ดอกตุ้มๆ บุ้ย คุณนะมันกินนะคะพี่น้องขาวๆอยู่นะ เนี่ยมันหักนะเนี่ย มันหักมันใหม่อยู่เลยดอกอ่อนๆอยู่ อืม กำลังขึ้นเนี่ยกำลังเป็นดอกอ่อนๆอยู่ เมื่ออื่นมันก็พอเก็บแล้วค่ะ พรุ่งนี้ตอนแรกก็พอเก็บแล้ว แล้วเมื่ออื่นเมื่อฮือมามันก็เน่า เฮ้ยบงแม่เป็นตาย่านจัง บงบงบงเนี่ย ขาวจนพูนอยู่หูย สยองงอกคือผมหนาปกคอยปะ ผมขาวก็สวยได้ นี่ เห็ดไข่ เห็ดผู้ใด หาเจ้าของบ่พอ ไป เสียงครับ นี่ค่ะ เนี่ยที่นางบอกว่าเป็นเห็ดผึ้งหวานน่ะ มันกินแบบ มันกินแบบนะคะ ที่ปีที่แล้วเนาะที่ว่าเชื้อมันขึ้นมันเดินอยู่น่ะแล้วมันเหลือแล้วมันขึ้นนะพี่น้องดูค่ะ เนี่ยเป็นผึ้งหวานเลยนะเนี่ย แต่มันกินแบบตายคาต้นเลยเห็นไหม ผึ้งหวานนะคะ กินแบบตายคารากคาเง่าเลยบ่ทันได้ใหญ่บ่เหลือหอดเชื้อค่ะพี่น้อง ไม่เหลือแม้กระทั่งเชื้อเลยอ่ะ กินตั้งแต่หากนะคะตายผึ้งหวานน่ะดับแนวบ่เหลือซ้ำค่ะปล่อยยากกว่าจะเกิดพอเกิดมันก็กินตายหมด มันมากหลายนะหนอนนะ หนอนนะชอบกินแล้วก็ นี่ไม่ใช่ทากเลยนะตัวหนอนเลยค่ะหนอนเลยค่ะที่เข้ากินเนี่ย หนอนเลย เนี่ยผึ้งหวานน่ะ อุตส่าห์อุตส่าห์ถนอมกอมเกียงอุตส่าห์อยากให้มันแผ่ มันก็เลยบ่ได้แผ่จักเทีย บ่ได้ใหญ่ตำเขาจักเทีย ตายตั้งแต่อยู่ในหากแล้ว เผื่อมีเชื้อที่มันรอดแบบเชื้อที่มันไม่ตายเบิ่งเรามันบ่รอดปวกกินเบิด เหมือนละโงก ว้าวขึ้นแฝดเลย วันนี้มาแฝดเลย ผึ้งไข่ แข็งปกอยู่เนี่ยเป็นเชื้อ ได้ มาแฝดเลยผึ้งไข่ ผึ้งหวานข่อยก็บ่เหลือหยังดอก ลาโลกไปแล้วบ่เหลือ